สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ singto go round นะคะ วันนี้เข้าสู่ช่วงเพื่อนพาชิมอีกแล้วจ้ะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม U Nimman Chiangmai นะคะ เดี๋ยวเรานัดเพื่อนเอาไว้เข้าไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นใคร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณพลอยนะคะอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
คุณพลอยรู้สึกไงบ้างคะที่เรามาเจอกันสองอาทิตย์ติดกันเลย
อ่าเพื่อนชวนมาก็ต้องมาค่ะวันนี้แบบอาหารน่าสนใจมากเลยค่ะ
เออ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องอาหาร Eat at Rincome นะคะที่โรงแรม U Nimman วันนี้เขามี Sunday Brunch Buffet นะคะราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตเนี่ยไม่มีบวกบวกเพิ่มนะคะ มีอะไรกันบ้างเข้าไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะคุณพลอยตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวหิวหรือยังอ่ะ
หิวมากแล้วค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงนางท้องร้องด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเผาเพื่อน
อ๋อไม่ใช่ เออไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะไหนๆเรามาดูก่อนรู้สึกอันแรกนี่จะเป็นขนมจีนเนาะ
ใช่ที่แรกน่าจะเป็นขนมจีน
เออ มีมีอะไร
มีน้ำอะไรบ้างสิ
มีน้ำยาป
อือูหือ
แล้วก็มีน้ำยาป่าแล้วก็มีน้ำเงี้ยวน้ำยาปูน่ากินมากนะคะขอบอกอืมใช่
มีสามน้ำนะคะ เออฉัน
น้ำยาปูแบบเมื่อกี้แอบเปิดดูนิดนึงแบบเนื้อปูเยอะมากน้ำข้นมาก
โอเคฉันจองน้ำยาปูค่ะ แล้วต่อไปมีอะไรบ้างนะฮะ
อันนี้เป็นติ่มซำเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมเออติ่มซำติ่มซำอุ้ยมีมีมีหลากหลายมากเลยอ่ะ
อือหือ
อยากหิว อยากขาไก่น้ำแดง
แล้วก็โอ้ยมีครัวรอนข้างในเนี่ยจะมีออมเล็ตออมเล็ตซอสแบบซอสครีมทะเลเนาะมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีเอ่อหอยแมงภู่
อือหือ อืม
แล้วก็จะมีแซลมอนแซลมอนซอสมะนาวใช่ไหมเออแล้วก็มี อ๋อนี่ไงนี่ไง เขายกมาให้แล้วมันจะมีพาสต้าด้วยอ่าแล้วก็มีสตูเนื้อ
อ๋อ โอเค
เออเท่าที่ดูเมื่อกี้เมื่อกี้เขาไม่ได้เอาป้ายมาตอนนี้เขาปักป้ายเรียบร้อยแล้วเออ
โอเค ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็น station ที่เป็น à la carte นะคะเขาจะไม่ได้มีแบบอาหารวางให้ดูเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเขาจะมีเมนูวางไว้ว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถสั่งได้นะคะอืม ไป
หน้าตาน่ากินมากค่ะ
ใช
อาหารแบบทำใหม่
่ คิดว่าจะต้องกลับมาทานแซลมอนแน่นอน
อันนี้มีข้าวผัดด้วยนะ มีข้าวผัดข้าวเปล่า
ข้าวผัดอะไรไม่รู้สิ
ข้าวผัดเออเดี๋ยวนะเขาไม่ได้บอก แต่อันนี้เป็นข้าวผัดแบบ
อ่ะข้าวผัดรวม
อ๋อข้าวผัดรวมเหมือนข้าวอบสับปะรดเลยมีสับปะรดด้วย
เออข้าวอบสับปะรด
อ่าเนาะข้าวอบสับปะรดฉันว่า
ข้าวผัดรวมอีว่ะ <laughs>
<laughs>
มีดนตรีด้วย
อ่ะ
อ่ะที่ต่อไปนะคะคืออะไร
อันนี้คือผัดไทยหอยทอดค่ะ
มีผัดไทยด้วยป่ะ
ใช่ไหม มีผัดไทยไหมคะ อ๋อ ตอนนี้วันนี้มีหอยทอดอย่างเดียว โอเค
Crispy Mussel Omelette นะคะ แปลว่าอะไรคะ
หอยทอดค่ะ
หอยทอดค่ะ
เดี๋ยว station ถัดไปจะเป็นส้มตำค่ะ เออ แล้วก็จะมียำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นแบบว่าเป็น green papaya salad
Green Papaya Salad หรือว่าส้มตำนะคะ
แล้วก็ฝั่งนู้นมีเครป เป็นเครปข้าวหวานเลือกได้
อ๋ออันนี้ชอบ
มีหน้าแบบว่า เออ มีครีมนู่นนี่นั่น เยอะแยะเลย
Japanese crepe นะคะ มีไส้อะไรบ้างคะให้เลือก
อันนี้จะเป็นคาวหวานนะคะ ถ้าคาวก็จะมีปูอัดแฮมไส้กรอกเงี้ยค่ะ ถ้าหวานก็จะเป็นฝอยทองครีมวานิลาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู station ของหวานตรงอื่นเนาะ
เออ เดี๋ยวไปดูของหวานกันนะคะข้างใน โอเคค่ะคุณพลอย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะคะ
ก็จากของคาวฝั่งร้อนนะคะ นี่เราเอามาแอบมาดูของคาวฝั่งเย็นกันนิดนึงก็จะมีสลัดเนาะ
อืม
สลัดก็มีน้ำสลัดเยอะแยะเลย แล้วก็จะมีพวกแฮมเป็น cold cut นะคะ ตรงนี้แฮมหลายอย่างให้เลือกมากมายเลยเนี่ยดูสิ
อืม ว้าว โทษนะคะ
มีชีสแบบหน้าตาน่ากิน
มีน้องๆถามมาหลังไมค์ค่ะว่า พี่พลอยหุ่นดีแบบนี้ทานสลัดทุกวันหรือเปล่าคะ
<laughs> พี่พลอยทานหนักมาก
ขอยืนยันนะคะว่านางไม่ได้ไดเอทแต่อย่างใดค่ะ นางผอมเองค่ะ นางเกิดมาเป็นอย่างนี้น่าหมั่นไส้มากค่ะ
อย่าอย่าหมั่นไส้เลยค่ะแบบขออนุญาตนิดนึงมันเป็นกรรมพันธุ์ <laughs> โอเคมาต่อมาต่อ
ไป
อันนี้จริงๆจะเป็นส่วนของผลไม้แล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นของหวานของหวานที่นี่หน้าตาน่ารักมากเลยเดี๋ยวมันไปดู
อ่าฮะ อ่าฮะ อุ๊ย
ผลไม้เยอะมาก
เขาเรียกส้มอะไรนะเนี่ย ไม่รู้ส้มอะไรนะเดี๋ยวก่อน small orange เดี๋ยวส้มอะไรนะส้มฉุนส้มส้มจี๊ดส้มฉุน ไม่ใช่ละส้มหยุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ หยุด
ทีนี้เดี๋ยวอ๋อตอนนี้เป็นโยเกิร์ตอาหารเช้า
อืม
แอบแอบมีอาหารเช้านิดนึงเป็นพวกมูสลี่
ที่เขาแบบที่เขาต้องผสมอาหารเช้ามาด้วยเพราะว่ามันชื่อ Sunday Brunch ก็คือ breakfast บวก
อ่า
lunch เนาะก็จะมี breakfast อยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
มีอะไรเนี่ยมีซีเรียลมีถั่วต่างๆพวกแบบ
ใช่ใช่ถั่วต่างๆเราสามารถ mix กันได้นะ station เนี้ยทั้งทั้งแถบเลย
อืม ใช่
แล้วก็มีโยเกิร์ตมีนม
น้ำส้มน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยอืม
น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อันเนี้ยภูมิใจมากเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแล้วกรี๊ดมากนี่
โอ้ยอันเนี้ยชอบมากเลยอ่ะ นี่คือ chocolate fountain นะคะ
เป็นฟองดูนะคะ เอาไอเนี้ยมาจิ้มจุ่มได้
อ๋อ ก็คือไม่ใช่แบบว่า
เออ <laughs> เดี๋ยว ก็มีทั้งฝรั่งทั้งไทยเลยเนี่ยขนมแบบฝอยทองนู่นนี่นั่นก็มีเนี่ย
เนาะ อืม อุ๊ยชอบมากเลย สังขยาฝอยทองปะ
อ๋อใช่ใช่มีทองหยิบมีทองหยิบตรงนี้ด้วย แล้วก็มีลูกชุบ
อ่าฮะ น่ากินมาก
น่ากินทุกอย่างเลยค่ะอ่าตอนนี้ก็ขอตัวไปทานก่อนแล้วกันนะคะ หลังจากที่แนะนำทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้ว หิวมากเลยค่ะตอนนี้
คือเดินดูไปก็หิวไปนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาตักจริงละไปละ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินข้างนอกต่อ มันจะมีพวกร้านอาหาร เอ้ยอ่า
พวก
ร้านค้าที่เขาแบบเป็นคราฟต์เข้ามาให้ให้มาดูมาดูมาช็อปมาชิมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ โอเคครับพี่พลอยเราก็ตักอาหารกันมาแล้วนะคะ
โหดูสิเต็มโต๊ะ
เธอเราจะกินกันหมดไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ค่ะ แต่มันเป็นเมนู recommend ของที่นี่ว่ามาต้องสั่ง
อืม
นะเนี่ยโดยเฉพาะพิซซ่าหน้าตาดีมากดูส
โอเค
ิ
นี่คือเขาเรียกอะไรนะพิซซ่า ไม่รู้ข้างในเป็นไส้อะไรเลยเดี๋ยวค่อยลองแบบ
เออ ใช่ใช่เพราะว่ามันมีหลายไส้อะสั่งได้
ผ่าดู เราลองแงะออกมาดูเลยไหมว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ลั่น และเอาเหรออ่ะได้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 มาลองดูลองดูฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นอะไร
เออ
ขอนะคะ
มันคือ
เป็นไก่ค่ะไก่สับ
อ๋อ พิซซ่าพัฟนะคะ มีไก่สับข้างในว้าว
อ่าใช่ น่าจะเป็นไก่ซอสครีมอะไรอย่างนี้
โอเค เอาละค่ะคุณผู้ชมสรุปว่ามันไม่ใช่ไส้ไก่สับนะคะ มันคืออะไรนะคะ
มันคือกระเพราไก่ค่ะ
อ๋อ คือพิซซ่าพัฟกะเพราไก่
รสชาติแบบ ใช่แต่แบบเซอร์ไพรส์มาก
แต่ว่ารสชาติกะเพราจริงๆไหมอ่ะ
ใช่ชิมชิมสิชิมสิกะเพราจริงจังนะมีพริกมีอะไรด้วยตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นแบบเหมือนซอสครีมไก่สับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอชิมไปปุ๊บแป้งพิซซ่านุ่มมาก
อืม
แล้วก็ไก่สับแบบผัดแห้งรวนๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบเอ่อกะเพราไก่ที่อร่อยมากเลยอะแล้วเข้ากันกับแป้งพิซซ่ามาก อร่อยมากอร่อยมากชอบชอบ
โอเค
นี่แต่ตัวนี้ตัวนี้แบบหน้าตาดีมากค่ะ ดูนะคะ
มันคือ
มันคือ poached egg ค่ะใช่ไหม
แซลมอน
แล้วก็แซลมอนรมควันกับซอสเอ่ออะโวคาโดเป็นขนมปังที่แบบดูหน้าตาน่าทานมากเลย
อืม
อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็น Sunday brunch
อืม
มันก็เลยมีเมนูที่แบบ สำหรับ เอ่อตั้งแต่เช้าจนเที่ยงเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง poached egg คือเป็น breakfast เนาะ
ใช่ใช่ตัวเนี้ยเบาๆ
เออ
ส่วนอันนี้ก็
นี่น่ากิน
อันเนี้ยอันนี้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสตูเนื้อ อันนี้นะคะสตูเนื้อ
ค่ะ อือหือ
และอันเนี้ยเป็น แบบซอส อาหารทะเลอะซอสครีมอะ ซึ่งเอามาทานด้วยกันอ่าแล้วเขาจะมีพอเอ่อ station ขนมปังเนาะเอามาทานด้วยกันได้น่าจะดีมากค่ะอันนี้
อืม ที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือมีบางส่วนของเมนูที่เป็น à la carte เขาจะไม่ได้วางโชว์ไว้นะคะ
ใช่ใช่
ก็คือต้อง
สั่งร้อนๆใช
สั่งร้อนๆมานะคะ
่
เชฟจะทำให้นะคะ จริงๆนะจะบอกว่าที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนอาหารทั่วไปคือปกติถ้าเราไปทานบุฟเฟ่ต์ตามร้านอาหารเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
การบริการอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดีมากเท่าไหร่แต่อันเนี้ยคือการบริการระดับของโรงแรมห้าดาวอืมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้สังเกตได้เลยว่าไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนน้องๆเขาก็จะแบบเอาใจใส่พวกเรานะคะดังนั้นในราคาเนี้ยคุณจะได้อาหารที่คุ้มค่าและการบริการที่ดีด้วยค่ะ
ราคานี้รวมชากาแฟไว้แล้วนะคะมีเครื่องดื่มให้เรียบร้อยแล้วก็คือจะมี
ใช่
station อยู่ข้างนอก
อืม
ซึ่งข้างนอกอย่างที่บอกว่าไปนั่ง chill ได้นะคะทานอาหารเสร็จก็ไปนั่ง
อืม
drink ชากาแฟได้
เขามีแบบชากาแฟมีเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ด้วยข้างนอกแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวมอาจจะต้องสั่งเพิ่มเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะพลอยเป็นยังไงบ้างวันนี้
เต็มพุงค่ะตอนนี้ป่องมากแน่นมาก
เออ ถ้าทุกคนดูอาหารที่เราตักมากันเมื่อกี้นะคะก็พอจะเดาได้ว่าเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้เออรู้สึกยังไงบ้างคะกับอาหารวันนี้
ใช่ค่ะ ดีมากดีมากแบบคุ้มค่ามากเลยคือ
รสชาติอร่อยเนาะ เออ
ห้าร้อยกว่าบาทแต่คือทุกอย่างคือ
อืม
อร่อยแล้วก็คุณภาพดีมากอาหารแบบครบครันมากค่ะ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะกับราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับการบริการระดับโรงแรมห้าดาวเนาะอืม่ถือว่า
ใชๆแบบสถานที่ก็ดีแล้วมันน่ารักตรงที่ว่าเขามีแบบ
อืม
station ข้างนอกให้นั่งมีแบบร้าน่กาแฟแล้วก็มีพวก
ใช
handicraft มาขายซึ่งแบบเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะนอกนอกจากทานอาหารแล้วยังได้แบบนั่งเล่นชิลๆแล้วก็เดินชอปปิงได้ด้วยอะค่ะ
เออ ถ้าผู้ปกครองคนไหนพาน้องๆมาด้วยก็ก็จะมีมุมของเด็กให้ด้วยเออ
อาใช่ๆข้างในแบบน่ารักมากมีมุมแบบ Play Kids เนาะน่ารักมาก
ใช่เห็นมีมุมแบบ paint เฮนน่าอะไรเงี้ยน้องๆน่าจะชอบเนาะอืมก็ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนกับคลิปนี้นะคะกับ
อาใช่ๆ
singto go round แล้วก็คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ไปก่อนแล้วเนาะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ